สวัสดีครับทุกคนวันนี้นโมจะพาไปเที่ยวดินแดนอีสานชมความงดงามของศิลปะของโบราณที่มีความพิเศษอีกหนึ่งแห่ง ซึ่งนั่นก็คือโบราณสถานสำคัญของจังหวัดสุรินทร์ปราสาทศีขรภูมิเป็นกลุ่มปราสาทที่สร้างจากอิฐห้าองค์ ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกัน มีปางประธานอยู่ตรงกลาง และล้อมรอบด้วยปางบริวารอีกสี่องค์ โดดเด่นด้วยภาพสลักนางอัปสรถือดอกบัว และทวารบาลถือกระบองตรงประตู ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับศิลปะขอมที่นครวัดประเทศกัมพูชาครับ ปราสาทอิฐแห่งนี้สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ในช่วงศิลปะแบบบาปวน เดิมเป็นศาสนสถานของศาสนาฮินดู ก่อนจะมีการปรับเปลี่ยนให้เป็นพุทธสถานในสมัยต่อมาครับ แม้เวลาจะผ่านไปกว่าพันปี แต่ความงดงามเป็นเอกลักษณ์ของปราสาทศีขรภูมิ ก็ยังคงอยู่เป็นเครื่องสะท้อนถึงอารยธรรมโบราณ อันหลากหลายได้เป็นอย่างดี ใครที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์และศิลปะโบราณแบบนี้ต้องมาลองเยือนสักครั้งครับ มาหามุมสวยๆถ่ายภาพกับปราสาทอิฐแบบโบราณที่นี่ได้นะครับ เมืองโบราณสมุทรปราการ เที่ยวไทยได้ในที่เดียว